คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่แกนนำหลายๆกลุ่มที่จะร่วมการชุมนุมใหญ่กันในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมแถลงร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนปลดแอกแนวร่วมธรรมศาสตร์และกลุ่มนักเรียนเลวพร้อมกับเรียกตัวเองว่าคณะราษฎรเตรียมที่จะจัดการชุมนุมในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมปักหลักหนึ่งคืนนะคะและยืนยันข้อเรียกร้องสามข้อค่ะ พี่ต้น
ใช้ชื่อกลุ่มเป็นทางการว่าคณะราษฎร เริ่มการชุมนุมตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ปักหลักค้างคืนอย่างน้อยหนึ่งคืน คือสิ่งที่แกนนำจากหลากหลายกลุ่มร่วมกันแถลงการเตรียมจัดชุมนุมใหญ่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ที่ถนนราชดำเนิน และใช้พื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นหลัก กลุ่มบุคคลที่ร่วมกันแถลงวันนี้มี สิบ คน เป็นแกนนำจากกลุ่มคณะประชาชนปลดแอก กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม กลุ่มแนวร่วมประชาชนอีสานเพื่อประชาธิปไตย กลุ่มรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย กลุ่มนักเรียนเลว กลุ่มเยาวชนภาคตะวันออกเพื่อประชาธิปไตย และกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตย แกนนำร่วมกันอ่านแถลงการของคณะราษฎร เพื่อยืนยันข้อเรียกร้องหลัก สาม ข้อ คือนายกรัฐมนตรีต้องลาออก เปิดประชุมวิสามัญรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมจากประชาชน และปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ซึ่งเป็นเป้าหมายของการชุมนุมครั้งนี้ เป็นที่น่าสังเกตว่าแม้มีบรรดาแกนนำจากหลากหลายกลุ่มมาแถลงร่วมกัน แต่ผู้ที่นำการแถลงรวมถึงตอบคำถามสื่อมวลชน คือนายอานนท์นำพา จากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ที่ตอบทุกคำถามและแผนงานเกือบทั้งหมด
คือคือเดิมทีเรามีกลุ่มในการจัดกิจกรรมชุมนุมในหลายกลุ่มนะครับทั้งต่างจังหวัดและก็กรุงเทพมหานคร กลุ่มหลักๆในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีประชาชนปลดแอกใช่ไหมครับกับธรรมศาสตร์ แล้วก็ต่างจังหวัดก็จะมีที่ขอนแก่นแล้วก็อีกหลายที่ทีเนี้ยการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นการรวมตัวกันทั้งประเทศนะครับเพื่อมาจัดกิจกรรมร่วมกันนะครับรวมทั้งเราได้เชิญชวนไปยังกลุ่มการเมืองอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเสื้อแดงพี่น้องกปปสพี่น้องเสื้อเหลืองที่มีจุดร่วมกับเราทั้งสามข้อก็สามารถมาร่วมกับเราได้กับเราได้ครับ คือเราเนี่ยวางแผนการชุมนุมเนี่ยคือถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยมันเราก็มากันกันไกลมากนะครับไม่ไม่มีการยอมแพ้หรือการหาทางลงแน่นอนทุกคนมุ่งไปสู่ประชาธิปไตยที่มันสมบูรณ์นะครับแล้วก็ เรามุ่งหวังว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยจะเข้าใจแล้วก็มาร่วมกับเราเพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันมันมีความแหลมคมในแง่ทั้งประเด็นและในแง่ของของการต่อสู้ในในเชิงยุทธศาสตร์ร่วมกัน
ยังไม่ชัดเจนว่ารูปแบบการชุมนุมจะเป็นแบบเวทีเดียว หรือกระจายเวทีไปตามกลุ่มเครือข่ายต่างๆ ส่วนจะเคลื่อนขบวนหรือไม่ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เข้าร่วมชุมนุม และจะไม่ใช้ความรุนแรง ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีชี้ว่าเป็นเรื่องดีที่กลุ่มคนเสื้อแดงประกาศไม่เข้าร่วมชุมนุมเคลื่อนไหวทางการเมือง สิบสี่ ตุลาคมนี้ และยอมรับว่าที่ผ่านมาหน่วยงานด้านความมั่นคงพยายามเข้าไปดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายเพื่อไม่ให้มีการตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงเกิดขึ้น
ที่
ก็ดีแล้วนี่ดีไหมดีไหมดีไหม
ไม่ไม่ออกมาเคลื่อนไหว คือจะสามารถที่จะทำให้การชุมนุมนั้นมันลดความปริมาณของคนที่จะมาร่วมเยอะขึ้นไหมคะ อันนี้ทาง
ก็จะไปรู้ได้ไงอ่ะ
หน่วยงานด้านความมั่นคงมีการตรวจสอบไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้ ก็ก็ไม่รู้ยังไม่รู้แต่ว่าก็ดีขึ้นอ่ะ
แต่ว่าบางส่วนที่ออกมาบอกว่าจะไม่สนับสนุนถือว่าดีขึ้นใช่ไหม
ก็ดีก็ดีไม่ไม่สนับสนุนดีไหม
ดี
ท่านรองคะเย็นเย็นวันนี้
ท่านรองคะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีหมู่บ้านคนเสื้อแดงอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงมีการรายงานไว้ว่าไหมว่าหมู่บ้านพวกนี้ได้หายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ทำมาทุกขั้นตอนนะ เขาดำเนินการไปแล้ว
แต่แต่ก็ยังมีอยู่เหรอคะ
ก็เขาพยายามจะไม่ให้มีแล้วนะ
ขณะที่หน่วยงานด้านความมั่นคงชี้ว่านายกรัฐมนตรีกำชับให้เตรียมมาตรการดูแลให้พื้นที่การชุมนุมเป็นพื้นที่ปลอดจากเหตุความรุนแรงทุกกรณี โดยเฉพาะกลุ่มคนที่สามที่จะเข้ามาสร้างเงื่อนไขทำให้เกิดความรุนแรง รวมถึงการเฝ้าระวังกลุ่มก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกรงจะแฝงตัวเข้ามาเคลื่อนไหวก่อเหตุในพื้นที่ชุมนุม และตามแผนปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่การชุมนุมที่เตรียมยึดพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินเป็นสถานที่จัดชุมนุมใหญ่โดยจะยึดแผนชุมนุม หกสาม ที่ยกระดับความเข้มข้นมาจากแผนกรกฎ ห้าสอง ควบคู่กับพรบการชุมนุมสาธารณะและพรกฉุกเฉินที่รัฐบาลยังบังคับใช้ควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า